เนี่ย ถ้าคุณติดคุกอะและภาษาคุกคุณไม่รู้อะแล้วถ้ามีคนมาบอกคุณว่า ไอ้หน้า คุณจะเข้าใจหรือไม่ เขาจ้องจะเล่นคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเซ็ตหยอกสมองมึงมันเล็กคงไม่ get มึงมัน fake เดี๋ยวกูแซบไม่ต้องเช็คไม่มีเบสดอกพวกมึงแซนแล้วก็แมททำมึง fail ไม่มีแอคก่อนจะตายเดี๋ยวกูยิงแล้วก็ headshot อยากจะเท่สักครึ่งแต่มันหลุดเออไม่ต้องยิ้มได้หรอก
โอเคนะผมมาถึงขั้นตอนในการลงกันแล้วนะครับ ก็ กดอันนี้นะครับ แล้วก็กดแตกไฟล์นะครับผมไฟล์ที่เราโหลดมาเนี่ย แล้วก็ใส่รหัสนะครับ รหัสอยู่ในคอมเมนต์นะครับผมใต้คอมเมนต์ผมทิ้งไว้แล้ว นะครับ แตกไฟล์นะครับก็จะได้อันนี้มานะครับ นะครับ แล้วก็กดคัดลอกหรือตัดก็ได้นะครับ ผมคัดลอกแล้วกัน นะครับแล้วก็ไปที่ Android แล้วก็หาไฟล์ตัวเกมของเรานะครับ บางตัวเต็มก็จะอยู่ใน Data Rockstar ใช่ไหม แต่ บางคนก็อยู่ด้านนอกเหมือนของผมนะ แซมแพ็ก แล้วก็ อะไรอะไรบ้าง มีหลายตัว ผมก็จำไม่ได้ละ โอเค เข้าไปไฟล์นะครับ แล้วก็กดวาง แต่นี้ผมมีอยู่แล้ว ก็กดเขียนทับไปก็ได้นะครับ แต่ใครที่ยังไม่ได้ลงมันก็จะวางได้เลยนะครับ แค่นั้นแหละ เฮ้ย ง่ายจริง <laughs> โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
การบ้านเยอะงานกลุ่มเยอะทำไงดีครับ
ไม่ต้องทำครับปอดสมองถอดสมองเลยครับ ไม่ต้องทำไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลย นอนชิลกินข้าว นอน กินอะไรย่างครับ ปวดหัวเหรอครับ ก็กินแค่ยากินอะไรไม่ต้องทำ ชิลไง เออ อันไหนมันทำให้เราหนักหัวมากเกินไปเราก็ไม่ต้องไปสนใจครับ เรื่องการลงการเรียนก็เช่นกันครับ หรือว่าเรื่องผัวเรื่องเมียเรื่องหีเรื่องแตดเหมือนกันครับ มันทำให้น้องปวดหัวก็ไม่ต้องไปสนใจมัน อืม อยู่กับคนที่เรารักแล้วเราที่สบายใจ